ปราสาทอีกาดำนั่นเองนะครับทุกคน
งามหยดติ๋งหนิงซิงกิ ชื่นใจสุดๆเลยครับกับซากุระตรงนี
เขาบอกว่าสร้างโดยไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียว
้
แต่ที่เราเห็นอาจจะมีตะปูมาใส่ก็อาจจะแบบมาจากยุคหลังนะมาช่วยบูรณะซ่อมแซมแล้วก็จะมี ช่องสำหรับยิงธนูยิงปืนลงไปข้างล่างนะป้องกันศัตรูนะทุกคนครับดูบันไดเอียงมากกว่า 61 องศาบึดเหมือนบันไดลิงเลยทุกคน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้บิวยังอยู่ในบรรยากาศของเทศกาลชมซากุระที่ญี่ปุ่นนะครับ และนี่คือ EP 2 ของทริปในวันนี้ เราจะออกเดินทางจากที่พักที่คาวากุจิโกะนะครับ มุ่งหน้าไปยังเมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนากาโนะเพื่อไปชมปราสาทอีกาดำและแน่นอนตามล่าซากุระกันต่อนะจ๊ะ แต่ก่อนจะออกเดินทางไกลบิวขอแวะมาที่เทศกาลชมซากุระที่ริมทะเลสาบคาวาคุจิโกะจุดที่ตั้งใจจะมาดูซากุระตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะเห็นซากุระหรือไม่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go! ทุกคนครับ ตอนนี้บิวอยู่ท่ามกลางต้นซากุระนะครับที่เรียงรายเป็นทิวแถวอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณขวามือของบิวตรงนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันยังไม่บานเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ไปดูในเว็บไซต์ของการจัดงาน Cherry Blossom ของที่ Kawaguchiko ตัวนี้มันเริ่มนานตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เมษายนนะครับทุกคน ซึ่งจริงๆงานต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ 1 นะ วันนี้คือวันที่ 2 นะครับ สรุปก็คืองานน่าจะมีแต่ซากุระยังไม่บานนะครับทุกคนครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเพื่อนๆนะครับที่มาหลังจากบิวมานะ หลังจากนี้ไปสัก 4-5 วันหรือ 6 วันนะครับที่ฟูจิเคลียร์ก็จะได้เห็นบรรยากาศต้นซากุระสวยๆสีขาวๆแล้วตรงนี้นะครับทุกคน อย่างที่เห็นใกล้ๆครับทุกคนครับยังไม่บานเลยครับยังตูมๆอยู่เลยครับ เมื่อวานวันที่ 1 เมษายน snow in town แบบเมฆครึ้มหมอกลงสันหิมะตกหนาเลยครับทุกคน วันนี้เดินมาเริ่มมีหิมะเป็นบางส่วนแล้วที่ยังค้างๆอยู่นะทุกคนแต่ก็ละลายไปค่อนข้างเยอะอากาศมันสวิงมากทุกคนสวิงสวิงเมื่อวานผมเดินทางมาจากทางภาคใต้นะครับของฟูจิก็คือมาจากฟูจิโนมิยะนะครับแล้วก็มาจากเมืองฟูจิก็ค่อยขับล่อฟูจิขึ้นมา อากาศปกติมากเลยแค่เย็นๆนะทุกคนแล้วก็มีฝน แต่ไม่มีหิมะพอมาถึง Kawaguchiko ปุ๊บหิมะตกหนักเลย จะเป็นต้นซากุระนะครับแล้วก็มีงานจัดงานอยู่ตรงหน้านะครับจะมีเต็นท์ขาวๆเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับเทศกาลชมซากุระที่ Kawaguchiko นะครับโอ้มันต้นใหญ่มากทุกคนมันเป็นตุมๆอ่ะโอ้แต่มันยังไม่บานอ่ะเป็นเม็ดตุมๆทั้งนั้นเลยอ่ะตัดกับบรรยากาศความสวยงามของริม lake นะทุกคนถ้าอากาศมันอุ่นขึ้นหน่อยผมว่ามันคงจะแบบเหมือนระเบิดอ่ะปุออกมาเลยอ่ะแบบสู้ออกมาชมพูมากมายก็มีความสุขกันไปครับอากาศเย็นๆวันนี้ไม่ได้เย็นเหมือนเมื่อวานนะวันนี้ประมาณสัก8องศา สบายๆยามเช้าครับเดินชม lake คาวากุจิโกะตรงนี้ตัดบรรยากาศภูเขาไฟฟูจิที่มองไม่เห็นกับต้นซากุระที่ตั้งใจมาดูแต่ก็ยังไม่เห็นนะครับทุกคนบริเวณจัดงานนะครับทุกคนครับมีเต็นท์ขาวๆเองก็จะมีจัดบูธขายของนะครับเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นงาน craft นะครับงาน handmade แล้วก็จะเป็นงานถ้วยชามมือปั้นนะอยู่บริเวณนี้ครับแล้วก็ให้ชมบรรยากาศของต้นซากุระที่อยู่ด้านบนของหัวบิวเลยนะครับมันก็สวยไปอีกแบบนะเริ่มชมพูชมพูแล้วแต่กิ่งอะชมพูนะครับแต่ตูมมันยังไม่ออกก็จะมีพันธุ์ซากุระหลายพันธุ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับเดินเลาะไปได้เรื่อยๆเลยครับเพลินๆนะคะดูงานขายของนะครับเหมือนมาเดินตลาดนัดที่บ้านเรานะครับชิลๆอากาศเย็นๆนะครับนี่ครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นคลองตัดออกมานะเดี๋ยวเราก็เดินสะพานข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นซากุระต่อไปอีกนะครับอยู่กับบิวนะครับวันนี้ยาวๆนะมาดูซากุระกันนะครับกับความตั้งใจที่ต้องการดูนะครับเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมก็จะเลยไปที่ Matsumoto ต่อแล้วนะครับไปดูซากุระบานแถวปราสาทอีกาดำดูนะครับทริปนี้ไม่มีอะไรเลยครับทุกคนจองมาเพื่อมาดูซากุระขับรถตะเวนรอบญี่ปุ่นช่วงกลางนะครับตั้งแต่นาโกย่านะครับวนมาชิซูโอกะตัดขึ้น Matsumoto ยิงยาวขึ้นโทยาม่าวนออกคานาซาวะไล่ลงมาชิราคาวาโกะนะคะแล้วก็ตัดออกไปเกียวโตนะคะแล้วค่อยวนกลับมานาโกย่าอีกทีรูประมาณ10 วันทุกคนที่เราตั้งใจขับมานะครับด้านข้างนะทุกคนถ้าทุกคนหิวข้าวหรืออะไรก็จะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักนะเรียงรายอยู่ตรงนี้เลยมาสามารถพักผ่อน จิบกาแฟ อะไรชิมชิมชิวชิมบรรยากาศตรงนี้ได้แบบชัดเจนมากทุกคนไอ้นี่คือ highlight spot นี้นะครับที่ผมต้องการจะพาทุกคนมาเที่ยวกับบิวนะในวันนี้มาดูซากุระมาดูแม่ริม lake คาวากุจิโกะตรงนี้ตัดกับภูเขาไฟฟูจิสวยๆแต่มันไม่ได้ดั่งใจทุกคนครับ นะ <coughs> สภาพอากาศมันแปรปรวนนิดนึงครับเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวนะอาจจะ control ยากนะครับแต่ก็พาทุกคนมาเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมตั้งใจมาคือดูชมสวนซากุระริม lake ตรงนี้นะครับมีเป็นร้อยๆต้นครับทุกคนถ้ามันบานมันจะสวยมากและเป็นอีกจุด destination ที่เพื่อนๆน่าจะมาถ่ายรูปมาแวะเยี่ยมเยียนที่คาวากุจิโกะแห่งนี้นะครับอันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดที่ผมพามานะครับแล้วจุดหมายปลายทางต่อไปผมจะพาทุกคนไป Matsumoto ไปดูปราสาทอีกาดำกันเลยนะครับไปลุย
เราออกเดินทางจาก Kawaguchiko ไปยัง Matsumoto นะครับเพื่อไปชมซากุระที่สุสานเก่าโคโบยาม่าจะสวยงามแค่ไหนตามไปดูเลยนะครับจุดนี้คือจุดไฮไลท์สำคัญจุดหนึ่งของ Matsumoto นะจ๊ะ Let's go
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมซากุระที่สำคัญอีกจุดหนึ่งในเมือง Matsumoto นั่นคือสุสานเก่า
โคโบยามะ
โอเคด้านหลังนี้เลยนะครับเป็นภูเขานะครับที่สูงประมาณ650 เมตรเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่าสุสานตรงนี้โคโบยามะตรงนี้จะมีซากุระสวยแค่ไหนหรือมีตรงไหนที่บานแล้วนะตามกันมาเลยครับไปทางนี้เลย let's go ไปกันครับทุกคนเราเดินขึ้นไปชมซากุระบนยอดเขา KoboyamaTumulus กันนะครับ ที่นี่เป็นสุสานโบราณบนยอดเขาโคโบตั้งอยู่ใจกลางเมืองมัตสึโมโตะนะครับ ที่มีความสูงมากกว่า 650 เมตร จุดนี้เป็นจุดลับๆที่คนท้องถิ่นกระซิบและแนะนำว่าต้องมาให้ได้นะครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่กลิ่นอายประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่เต็มไปด้วยความเก่าแก่และความสวยงามของต้นซากุระที่รายล้อมบนยอดเขาแห่งนี้ สุสานนี้สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ถึง 4 นะครับ แต่ยังมีมนต์เสน่ห์ของความเป็นธรรมชาติที่น่าหลงไหล โดยเฉพาะซากุระบาน เมื่อยอดเขาถูกปกคลุมไปด้วยสีชมพูอ่อนที่อ่อนละมุนนะครับ ตัดฉากหลังที่เป็นเทือกเขาแอลป์ตอนเหนือ จึงกลายเป็นหนึ่งในจุดชมซากุระที่งดงามที่สุดนะครับของเมืองมัตสึโมโตะนะครับ เราเดินเท้าขึ้นมาโดยใช้เวลาโดยประมาณ 15 นาทีก็จะถึงยอดด้านบนนะครับ เราจะเห็นเมืองมัตสึโมโตะได้อย่างเต็มตา ตัดกับทิวเขาซากุระ แต่วันที่เรามาในวันนี้ซากุระยังไม่บานทุกคน ยังแค่ตุ่มๆอยู่นะจ๊ะ น่าจะใช้เวลาสัก 10 วันถึง 15 วัน ซากุระก็จะบานเต็มที่ที่นี่นะครับมัตสึโมโตะ ทุกคนครับ ถ้าใครมาที่โคโบยามะตรงนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ 2 เมษายน เราก็จะได้เห็นซากุระประมาณนี้นะครับทุกคน บานเล็กๆน้อยๆนะครับต้นเล็กๆนะครับ ที่เห็นบอกว่าเป็นสุสานเนื่องจากตรงนี้เป็นที่ฝังศพนะครับ ก็จะเห็นสีชมพูอ่อนตรงนี้นะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนด้านบนต้นใหญ่ๆ ยังไม่บานนะครับ ยังเป็นตุมๆอยู่นะเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังนี่ใช่หมดเลยครับ แต่มันยังเป็นตุมๆนะยังไม่บาน น่าจะสักไม่เกิน 5 วันก็น่าจะบานครับ แต่ก็จะมีบางพันธุ์ที่เป็นสีชมพูเงี้ยบานออกมาก่อนแล้วนะครับ โอเค สถานที่ต่อไปผมพาทุกคนไปสวนสาธารณะโจยามะ ไปดูสวนซากุระกันต่อนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะบานหรือยังนะ ไป มาถึงมัตสึโมโตะก็ต้องเก็บให้ครบครับ กับจุดชมซากุระไฮไลท์ต่างๆนะครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ ไปยังอีกจุดชมวิวซากุระเลื่องชื่อในมัตสึโมโตะนะครับ กับสวนสาธารณะโจยามะ จะเป็นยังไงตามดูกันไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะโจยาม่าแล้วนะครับ ครับผมพามาอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าสวนสาธารณะโจยามะนะทุกคนบริเวณในโซนของมัตสึโมโตะตรงนี้นะครับ เป็นสวนสาธารณะที่เขาบอกว่ามีต้นซากุระนับร้อยต้น หน้าตาเป็นอย่างไรและบานหรือยังวันนี้คือวันที่ 2 เมษายนนี่เลยครับทุกคน 1 จ่องจ้ำ พามพามสวนสาธารณะตรงนี้ต้องขับขึ้นเขามาสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีสวนสาธารณะอยู่นะ มีห้องน้ำให้บริการสามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีต้นซากุระนะนี่กำลังจะ blossom อยู่แล้วกำลังจะบานทุกคน มันกำลังเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยกำลังจะแตกใบนะนี่เลยครับนี่กำลังจะผลิแล้วนิดนึงนะแดงๆแล้วครับ เห็นใกล้ชิดแบบนี้นะครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ซากุระอีกพันธุ์หนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปขึ้น insert ให้ว่ามันพันธุ์อะไรนะ มันจะออกบานๆตูมๆแดงๆหน่อยนะครับ นี่เราเดินมาเนี่ยก็จะมีต้นซากุระรายล้อมบนล่างนะครับ สวยมากแล้วก็จะมีจุดโซนเด็กเล่นตรงนี้นะครับ เดินเล่นแบบชิลๆทุกคนสบายๆนะอากาศเย็นๆนะครับ
ในสวนสาธารณะโจยามะแห่งนี้นะครับจะมีดอกซากุระบานสะพรั่งนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะแต่จะบานช่วงไหนของแต่ละปีขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ และมีการจัดเทศกาลดอกซากุระท่องเที่ยวเมืองมัตสึโมโตะในทุกปีนะครับต้นซากุระที่นี่เป็นพันธุ์โซเมอิโยชิโนะประมาณ 300 กว่าต้นนะทุกคนที่บานสะพรั่งมันจะสวยงามมากในสวนแห่งนี้นะครับและจะมีการจุดโคมกระดาษเพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินกับดอกซากุระในยามค่ำคืนอีกด้วยนะครับ บิวแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆท่านไหนมาที่เมืองมัตสึโมโตะแห่งนี้แนะนำให้มาที่สวนสาธารณะตรงนี้เพื่อมาชมซากุระที่นี่นะครับสวยจริงๆขนาดที่นี่ตอนที่บิวมายังไม่ blossom นะก็สวยงามนะครับผม
ทุกคนครับนี่ก็คือทั้งหมดของสวนสาธารณะโจยามะที่นี่นะครับมัตสึโมโตะความสวยงามดอกซากุระที่กำลังเบ่งบานนะครับทุกคนกำลังจะตูมเบ่งบานทุกคนตอนนี้ยังกำลังปลีอีกนิดนึงขอเวลาอีกสัก 2-3 วันก็จะผลิปุออกมานะทุกคนแต่ตอนนี้ยังมันออกดอกตูมๆอยู่นะครับนี่คือความสวยงามทั้งหมดของสวนสาธารณะที่นี่ถ้าทุกคนมาที่มัตสึโมโตะอยากจะแนะนำให้มาที่นี่กันได้นะครับบิวแนะนำนะสวนสาธารณะโจยามะ โอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันต่อเลยครับ Let's go
และนี่คือจุดไฮไลท์สำคัญในวันนี้ที่เราเดินทางมาถึงมัตสึโมโตะคงเป็นที่ไหนไม่ได้นั่นคือปราสาทมัตสึโมโตะปราสาทอีกาดำนั่นเองนะครับไปชมความสวยงามและต้นซากุระรอบๆปราสาทที่นี่ได้เลยนะครับ Let's go
ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทมัตสึโมโตะนะครับหรือปราสาทอีกาดำนะครับและนี่คือจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่มัตสึโมโตะแห่งนี้เพื่อมาดูปราสาทอีกาดำและต้นซากุระที่บานอยู่ตรงนี้นั่นเองสีชมพูสวยมากถ้าทุกคนพร้อมบิวพร้อมเตอร์พร้อมไหม ไป let's go ครับผม ทุกคนครับตอนนี้ก็จะมีซากุระบานนี่อันนี้เป็นบานอีกพันหนึ่งนะเป็นซากุระย้อยๆนะทุกคนและอันนี้ก็เป็นต้นอีกพันหนึ่งนะทุกคนมันจะมีอยู่หลายสายพันธุ์มากนะครับซากุระในประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนไปเดินตามมาเรื่อยๆครับทุกคนครับมันสวยมากๆเลยทุกคนครับสวยมาก แต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันยังไม่ full bloom ทุกต้นนะบางต้นก็ยังเป็นเม็ดตุมๆอยู่นะครับอย่างที่เราไปเห็นมานะครับ คนครับนี่คือปราสาทอีกาดำหรือปราสาทมัตสึโมโตะนะครับปราสาทที่เก่าแก่ที่สุด1ใน 5 ของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ได้กำหนดว่าเป็นสมบัติประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นนะครับสร้างด้วยโครงสร้างไม้ไม่มีการตอกตะปูแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับทุกคนตัวปราสาทถูกสร้างในคริสตศักราชที่ 2135 ข้างในมีบันไดค่อนข้างสูงและเพดานที่ไม่ชันมากนะครับเป็นอีกหนึ่งปราสาทที่ไม่ได้ถูกทำลายในช่วงสงครามนะเป็นปราสาทไม้ที่เก่าแก่ที่สุดหลังหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับสมญานามว่าปราสาทอีกาดำเพราะว่าตัวโครงสร้างนั้นเป็นสีดำนั่นเองนะครับ ทุกคนครับเรากำลังพาทุกคนเดินเข้าไปยังตัวปราสาทมัตสึโมโตะนะครับนี่คือประตูทางเข้านะครับเดี๋ยวเราไปซื้อ ticket ตรงนี้และเข้าไปเยี่ยมชมตัวปราสาทกันดีกว่าครับตรงนี้เลยมีทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษบอกไว้นะครับ ticket counter ตรงนี้ไป ค่าตั๋วนะทุกคนผู้ใหญ่1,300เด็ก400นะครับซื้อตรงนี้ได้เลย เวลาเปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะเข้าคำสุดท้ายได้ถึง 4 โมง 30นะครับ ตอนนี้ไม่มีคิวครับทุกคนเดินสบายๆนะครับซื้อตั๋วบริเวณตรงนี้นะจ่ายตังค์แล้วเดินเข้ามาได้เลยนะครับแล้วไปถ่ายรูปปราสาทมัตสึโมโตะสวยๆกันด้านในครับทุกคนตรงนี้ก็มีให้ประทับตา มัตสึโมโตะเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ตรงนี้นะครับเป็นตาปั๊มสีแดง guidebook ตรงนี้นะที่พัตเตอร์ได้ชูก่อนชูก่อนชูก่อนตรงนี้นะครับนี่นะมาประทับสแตมป์ได้ตรงนี้นะนี่รอตรงนี้ อันนี้คือโถงทางเข้านะครับทุกคนเราเดินเข้ามาแล้วบรรยากาศมันดีมากข้างในก็จะมีซากุระที่บานต้อนรับเราอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายมือนี้เลยสวยมากจะมีทางบอกตลอดนะว่าเส้นทางเดินไปยัง tower เดินไปทางไหนนะทุกคนโอเคแล้วเจอจุดแล้วครับทุกคนจุดสำคัญในการถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับตรงนี้คือจุดเช็คอินนะครับที่ทุกคนมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่มัตสึโมโตะคือตรงนี้นะครับกับปราสาทตรงนี้นะสวยๆอีกาดำของเรานะครับตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเอารูปไปให้ดูนะไปฝากกันสวยมาก ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่บริเวณด้านในของตัวปราสาทมัตสึโมโตะแล้วนะครับหลังจากเราซื้อบัตร ticket แล้วก็ผ่านเข้ามานี่คือ viewpoint ที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งนะครับในการถ่ายรูปกับปราสาทมัตสึโมโตะด้านหน้าสวยๆเคลียร์ๆอลังอลังแบบนี้นะครับปราสาทอีกาดำนั่นเองนะครับทุกคนครับอย่างที่บอกนะนี่คือปราสาทอีกาดำนะครับเราเดินตามทางไปเรื่อยๆนะไปทางนี้นะครับทางเข้าตัวปราสาทเดินไปทางนี้ได้เลยนะครับปุ๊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 บแล้วขึ้นไปเที่ยวด้านในตัวปราสาทได้ปราสาทนี้ไม่มีลิฟต์นะครับเดินอย่างเดียวและเป็นบันไดไม้ไม้ทั้งหลังเดินตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นบนได้เลยนะครับไปออกแรงกันครับไปดูว่าข้างในมีอะไรได้บ้างนะครับอันนี้คือปราสาทที่เก่าแก่1ใน 5ที่ทุกคนควรค่าในการมาเยี่ยมชมนะมัตสึโมโตะนี่เลยครับ Let's go.
เดี๋ยวเราจะเห็นเด็กเข้ามาอยู่ในกล้องนะเราอยู่ในกล้อง live cam นะครับของ Matsumoto นะครับยังไม่มาอาจจะไม่มาแล้วมาแล้วเห็นไหมครับเดินดุกดิกดุกดิกอยู่ <laughs> โอเคครับ <laughs> เดินไปเดินมาด้วย <laughs> โอเคครับตัวจริงอยู่นู่นครับกล้อง live cam อยู่ตรงนี้ครับทุกคนมันก็จะเห็นตัวปราสาท live cam แบบ stream ไลฟ์สดนะครับทุกคนยาวๆนะใครอยากเห็นสภาพอากาศ Matsumoto เป็นยังไงก็ผ่านจากกล้อง live cam นี้ได้เลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเอาบัตรที่เราซื้อนี่เนาะอันนี้เนาะ adult ถือ 1,300 เยนบัตรเด็ก 400 เยนนะไป เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมปราสาทที่เก่าแก่ที่สุด1ใน 5 กันนะครับปราสาทนี้สร้างด้วยไม้ไม่มีการตอกตะปูด้วยนะลูกใช้ในการเข้าลิ่มตลอดนะเอาไม้เข้าลิ่มสามารถสร้างได้สวยขนาดนี้ก็ต้องยกมือให้เขาจริงๆทางเข้าทุกคนเขาก็ให้ถุงใส่รองเท้ามานะครับเราก็มาใส่รองเท้า โอเค เราเข้ามาในตัวปราสาทเรียบร้อยนะครับถุงใส่รองเท้านะทุกคนปราสาทนี้อย่างที่เห็นครับไม้ล้วนๆบันไดทำจากไม้ไผ่ชันๆนะทุกคนบริเวณการเดินขึ้นห้ามถ่ายนะทุกคนเดี๋ยวตกบันไดอย่างที่เห็นทุกคนไม้เขาบอกว่าสร้างโดยไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียว แต่ที่เราเห็นอาจจะมีตะปูมาใส่ก็อาจจะแบบมาจากยุคหลังนะมาช่วยบูรณะซ่อมแซมแล้วก็จะมี ช่องสำหรับยิงธนูยิงปืนลงไปข้างล่างนะป้องกันศัตรูนะทุกคนบริเวณนี้ก็จะจัดแสดงพวกหัวเสาปลาทุกคน เป็นตัวประดับตกแต่งหลังคาที่สวยงามสีทองทองทุกคนเขาเอาหัวนี้แหละเอาไปทาสี นี่คือโครงไม้เก่าด้วยทุกคนข้างในก็จากที่เห็นนะครับมืดๆทางขึ้นเขาห้ามถ่ายระหว่างขึ้นนะเดี๋ยวตกบันไดพัตเตอร์เดินขึ้นไปเลยครับค่อยๆเดินนะเดินไปดีๆเขาห้ามถ่ายระหว่างขึ้นแต่ผมยังไม่ได้เดินขึ้นไปเลยถ่ายได้ให้ดูนะว่ามันสูงแบบนี้เลยระวังระวังนะลูกระวังระวังนะโอเคปะขึ้นมาบริเวณชั้น2นะครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นปืนไรเฟิลนะที่เก็บไว้ในสมัยก่อนนะที่ยิงออกจากหอยิงออกจากประตูมาเนี่ยเขาก็จะจัดแสดงจัดโชว์อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะเห็นว่าตรงนี้มันมืดๆนิดนึงนะครับเนื่องจากเขาไม่ได้ประดับตกแต่งหลอดไฟอะไรไว้เลยนะเพิ่มความสว่างมันก็เลยจะดูทึมๆมืดๆนะยกเว้นเฉพาะตู้โชว์นะครับทุกคนมีปืนหลายแบบนะทุกคนปืนคาบดาบคาบศิลาไปครับเดี๋ยวไปดูชั้น3กันต่อครับทุกคนมันก็จะเป็นทรงไม้กรอบๆสี่เหลี่ยมแล้วก็ว้าวซามูไรมีซามูไรตรงนี้ทุกคนอันนี้ของจริงเหรอแสดงว่าตัวเขาเล็กมากนี่ซามูไรครับทุกคนคาวาทีดีสวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงการทำลูกกระสุนปืนทุกคนวิธีการทำลูกกระสุนปืนนี่เป็นก้อนกลมๆนี่เลยหล่อแบบนี้นะเข้าแม่พิมพ์เทออกมานะทุกคนเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้วิธีทำลูกกระสุนปืนแล้วก็มีพวกปืนหยงปืนใหญ่นะนี่ปืนฝรั่งนะทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยไป ทุกคนครับเห็นบันไดไหมครับนี่คือบันไดมันชันอย่างนี้เลยนี่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ขนาดย่อมไปครับเดี๋ยวพัตเตอร์เดินขึ้นไปดูนะครับว่ามันชันแค่ไหนครับทุกคน ค่อยๆจับดีๆจับดีๆจับดีๆ
มันชันมาก คือบริเวณชั้น 3 นะครับ แต่ชั้น 3 นี้เป็นแค่โถงโล่งๆนะ ไม่มีอะไรนะครับทุกคน แต่ต้องขึ้นไปต่อนะครับทุกคนตรงนี้นะ ไปเราขึ้นมาบนชั้น 4 แล้วครับทุกคนครับ ชั้น 4 ก็เป็นโถงโล่งๆครับทุกคน เป็นโถงโล่งๆ ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเห็นลงไปเป็นบ่อน้ำด้านล่างนะครับ มีประตูหอรบอยู่ตรงนี้นะ ไปกันต่อ ทุกคนครับ ดูบันไดเอียงมากกว่า 61 องศา บึดเหมือนบันไดลิงเลยทุกคน Go ahead go
ชั้น 5เป็นบันไดลิงจริงๆนะ
โอเค ในนี้ค่อนข้างจะมืดๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ใส่หลอดไฟอย่างที่บอกไว้นะ การถ่ายตรงบันไดห้ามถ่ายระหว่างปีนขึ้นไปนะ แต่ถ่ายคนขึ้นไปได้นะครับทุกคน เนื่องจากความชันมันชันจริง ๆ เราอยู่บริเวณชั้น 5 แล้วครับทุกคน ก็จะเป็นหอที่ไซส์เล็กลงไปเรื่อยๆนะ ไปครับ เดี๋ยวไปขึ้นชั้น 6 กันต่อ ขึ้นตรงนี้ครับทุกคน ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ชันมาก คึกคักคึกคักนิดนึง โอเค finally ครับทุกคนครับ เราขึ้นมาบริเวณชั้นสุดท้าย ตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับ ชั้น 6 ครับทุกคนครับ นี่คือภายในโถงด้านในนะทุกคนที่ผมนี่ถ่ายมุมให้ดูนะ มีอยู่พื้นที่อยู่เท่านี้ครับ ซ้ายไปขวาออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างให้ดูบรรยากาศนะครับ ค่อนข้างเหนื่อย ดูไม้ทุกคน ต้นใหญ่มาก ทั้งหมดแล้วครับทุกคนเราขึ้นมาจุดสูงสุดของมัตสึโมโตะแล้วครับ No lift บันไดไม้ไผ่ล้วนๆ ถ้าทุกคนมาก็อยากจะออกกำลังกายก็เชิญครับ 6 ชั้นเบาๆ หรือไม่ก็ถ่ายแค่ด้านนอกก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับเหนื่อยไหมครับ
มาแล้วก็ต้องขึ้นสิคะ
มาแล้ว เหนื่อย
มันไม่ได้มากันได้บ่อยๆนะ
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวก็ดมชมบรรยากาศตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วครับทุกคน ไม่มีอะไรครับทุกคนก็ขึ้นมาดูบรรยากาศสิ่งปลูกสร้าง ไม้ท่อนใหญ่ ๆ เรียงกันซ้อนๆอยู่เป็นหลังคาด้านบน บึ้มๆมาก เขาเอาขึ้นมาได้ยังไง สมัยก่อนเอาขึ้นมาได้ไงไม้ไซส์ขนาดนี้โคตรเก่ง ยอมรับจริง ๆ ครับเก่งมากนะคะอ่ะทั้งหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวลงไปถ่ายบรรยากาศด้านล่างไปชมสวนซากุระข้างล่างอีกนิดหน่อยแล้วก็ let's move หิวข้าวแล้วครับทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลยขับรถมาตั้งนานจาก kawaguchiko ไปครับ เจอกัน ทุกคนครับเราเดินลงมาจากข้างบนสู่ชั้นหนึ่งเรียบร้อยนะทุกคน อยากบอกว่าผู้สูงอายุมีปัญหาข้อเข่าอย่าขึ้นเด็ดขาดนะทุกคน มันชันมากๆแล้วแต่ละก้าวนี่มันกว้างๆทุกคนอันตรายนะครับ แนะนำนะครับวัยรุ่นไหวลุยขึ้นนะทุกคนมันไม่มีลิฟต์ขึ้นลงลำบากตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกับซากุระเสร็จก็เรียบร้อยครับที่นี่ครับปราสาทอีกาดำสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ1ใน 5 ปราสาทที่ต้องมาในญี่ปุ่นมาเก็บเป็น checklist ผมเรียบร้อยนะครับนี่คือทั้งหมดของความสวยงามของปราสาทอีกาดำนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกับซากุระเก็บภาพบรรยากาศ insert แนบท้ายตรงนี้ให้เลยจ้า let's go.
งามหยดติ๋งหนิงจิงจี้ครับทุกคนชื่นใจสุดๆว้าวแต่มันก็ยังบานไม่กี่ต้นนะครับทุกคนนี่คือต้นที่บานสวยและงามมากอยู่ข้างปราสาทเลยนะครับทุกคนครับ งามมากคุณได้เรียกว่างามมาก มีทั้งพันธุ์ตัวนี้นะนี่พันธุ์แบบที่เป็นดอกๆนะครับสวยๆสีชมพูนะขาอมชมพูแล้วก็ ที่เป็นต้นนี้ก็เป็นแบบ กิ่งยาวๆลงมานะครับเป็นเหมือนรากไทรทุกคนก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งของตัวซากุระอยากบอกนะซากุระคือพันไม้ชนิดเดียวกับเชอรี่นะเลยเรียกว่า cherry blossom นะทุกคนอันนี้เป็นข้อมูลกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะทุกคนโอ้โหยาวทุกคนเดินมาถึงตรงนู้นก็ยังสวยครับ ทุกคนครับตอนนี้อยู่ที่ปราสาทมัตสึโมโตะนะครับวันที่ 4 เมษายนถึงวันที่ 11 เมษายนนี้ทางปราสาทมัตสึโมโตะจะจัดงานแสดงไฟในเทศกาลซากุระนะครับตั้งแต่ 5 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับมีเพียงวันที่ 4 ถึง 11 เท่านั้นนะครับจะจัดแสงสีเสียงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมามัตสึโมโตะมารอดูแสงสีเสียงตัดกับสวนดอกซากุระสวยๆได้ที่นี่นะครับ ไปครับผมกลับโรงแรมที่พักของเราดีกว่าไปดูกันนะครับว่าที่พักของเราเป็นยังไงทุกคนครับเราอยู่ที่โรงแรมเรียบร้อยนะวันนี้เราพักที่โรงแรมตรงนี้นะครับมัตสึโมโตะโยโรซุย่านะครับบริเวณนี้นะครับเป็นตึกสูงๆขึ้นไปนี่เลยแล้วก็ด้านหลังมีที่จอดรถให้นะทุกคน รถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะลานจอดรถของโรงแรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่าครับว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้างรีวิวแบบเร็วๆคืนหนึ่งที่นี่ก็ 3,000 กว่าบาทครับทุกคนโรงแรมที่นี่ค่อนข้างเหมือนจะใหม่อยู่นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าบรรยากาศเป็นยังไง Let's go
เชิญเข้ามาเลยครับ
เชิญเลยล่ะลูกพร้อมยัง
เชิญ พร้อมแล้วมาเข้าห้องกัน
พร้อมแล้วก็ Let's go ก่อนครับเข้าสู่ช่วงรีวิวห้องพักนะครับที่มัตสึโมโตะแล้วอยู่ที่โรงแรมมัตสึโมโตะโยโรซุย่านะครับนี่เลยคีย์การ์ด
เราอยู่ห้อง 402 ครับ
แตะปุ๊บเข้าได้เลยอยู่ห้อง 402 พัตเตอร์นำรีวิวเลยครับ Let's
เชิญเข้าห้องมาเลย
go go เลยไปเลยคร
นะครั
บั
บ
เป็นไงบ้าง
ฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับกรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องนะครับ
โอเคครับ
เปิดประตูเข้าไปนะคะออกมานะครับจะเป็น
พัตเตอร์เอาเข้าไปเลยครับข้างในมีอะไรบ้าง
ห้องน้ำนะครับเป็นโถส้วมมีแก้วให้ทิชชู่สบู่เป็นที่ล้างมือแล้วก็มีอ่างแล้วก็เป็นฝักบัวนะครับแล้วมีแสงข้างบนด้วย
โอเค
เฮ้ยดูสิคนนี้ใคร แล้วนี่มีที่แขวนด้วยนะครับออกมาจากห้อง
ไปต่อเลยครับไป
คือทางนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับ
โอเค
ตรงนี้เป็นที่โทรศัพท์นะครับของห้องเรามีโน้ตให้ด้วย
โอเค
มี Wi-Fi มีสายชาร์จ อันนี้เป็นกระจกเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็มีแก้ว มีเป็นชาที่มี
โอเค มีตู้เย็นไหม
ตู้เย็นเหรอ
อยู่นี่
นี่ไง
เปิดดูซิข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมี
Nothing ดูวิวดูวิว ดูวิวคณะว้าว เป็นสวนสาธารณะข้างหลังนะ โอเค นี่คือเตียงนะคน one queen size นะครับ แล้วก็ one small size นะครับสำหรับ 3 คน
ทั้งสองเตียงเลย
มาทดสอบความนุ่มครับ 1 2 3 ตึม
โอ้โหนุ่มมาก
นุ่มนะ
เลย
โอเคครับ
สองแต่กว้างหน่อย
ต่ออีกหน่อย ต่ออีกหน่อย 1 2 ตึมโอเค เตียงพัง เตียงพังก่อนครับ อันนี้ก็คือรีวิวทั้งหมดของห้องนี้นะครับ ห้องนี้ขนาดกว้างขวางอยู่สบายนะทุกคน ใหญ่โตเตียงนุ่มแน่นอนนะก็สบายสบายอยู่ตรงนี้นะครับคือละ3,000 นิดๆนะครับที่ Matsumoto ที่นี่โรงแรมค่อนข้างใหม่ แนะนำจัดไปลุยลุยลุย <laughs> นี่คือทั้งหมดของการรีวิวครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ring my bell กริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Billtogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ